เอาเลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลยไม่ถึง10นาทีครับไม่ถึง5นาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับเขาบอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับ20 บาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก IG มาได้นะครับผมเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับ
เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับวันนี้จะมาสอนโหลดนะครับเป็นโปรเกมFC Mobile นั่นเองนะครับเผื่อว่าใครยังโหลดไม่เป็นหรือยังไงนะครับผมตัวเกมนี้ก็เป็นโปรเกมจบไวนะครับแล้วก็แช่แข็งผู้รักษาประตูนั่นเองนะครับโอเคมันก็ยังได้อยู่นะ
แค่ดื่มแบรนด์วีต้า
โอเคฮะก็เข้ามาในคลิปที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็เข้ามาที่เมนนะ เข้ามาที่เมนนะครับ แล้วกดอ่านเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็กดเข้ามาที่ Subsea Unlock นะครับคืออันนี้โหลดง่ายๆเลยนะครับผมแบบ Easy eSport Thailand นะครับแล้วก็ทำตามผมเลยนะอันแรกนะครับก็คือ Subscribe on YouTube นะครับให้เรานะครับทำการ Subscribe ไปนะครับช่องนี้นะก็เป็นช่องสำรองนะครับผมเผื่อว่าช่องบินนะครับผมก็จะได้ใช้ช่องนี้ในการนี่นั่นเองนะครับโอเคเราก็กดย้อนกลับได้เลย ไม่ใช่กดย้อนสิต้องกดแบบเนี้ยนะครับผมกดแล้วก็ปัดทิ้งนะครับแล้วก็กลับมาหน้าเดิมนะ ตรงอันแรกก็จะหายไปแล้วก็กดไปที่ Like and Subscribe on YouTube นะครับ คลิปนี้ก็จะสอนเล่นด้วยนะสำหรับ มอดนะโอเคนะครับก็ไลค์นะครับผมแล้วก็ออกได้เลยนะครับ
เอาเลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่องกอมิทีวี
นะกดไปปุ๊บ นะครับ แล้วก็ like and comment นะครับ like and comment ก็คือไลค์ทีหนึ่งแล้วก็คอมเมนต์ทีหนึ่งนะครับคอมเมนต์อะไรก็ได้นะ คอมเมนต์อะไรก็ได้เลยนะครับเย่หรือขอบคุณหรือ
เอาเลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่องกอมิทีวี
หัวใจหรือสติกเกอร์อะไรก็ได้นะครับให้เรากดปัดทิ้งได้เลยแล้วก็ like on video นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็ไลค์ นะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมไลค์กันเยอะๆนะครับแล้วก็ปัดออกนะครับ follow on Instagram นะครับผมก็อันนี้ก็เป็น Instagram สามารถทักถามข้อมูลหรือว่าทักถามอะไรก็ได้เลยนะครับผมประมาณนี้ follow ไปนะครับแล้วก็ follow on Facebook นะครับFacebook เก่าก็โดนแฮ็กไปนะอันนี้เป็น Facebook ใหม่นะครับโหเสียดายมากเลยเกือบผู้ติดตามเกือบหมื่นแล้วนะครับตอนนี้ก็กลับมาเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งไม่เป็นไรช่างมันแล้วกันนะครับก็ ติดตามไปนะครับผมแล้วก็ปัดทิ้งได้เลย แค่นี้เลยง่ายๆนะครับ ไม่ถึง 2 นาทีนะ เราก็กดอันนี้ไปเลยเขียวๆนะครับ นี่ก็จะเจอเป็นไฟล์นี้นะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็ให้เราโหลดมาได้เลยนะ ปึ๊บ กดรอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เราก็กดโหลดต่อไปได้เลย โอเค แค่นี้ก็จะ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอโหลดเสร็จเดี๋ยวมาติดตั้งพร้อมกันนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยให้เราทำการติดตั้งได้เลยนะครับ ตรงนี้ เท่านี้ก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับ ปึ๊บ ติดตั้งไปเลยนะครับผม โอเค แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วแต่เครื่องว่าใครจะเร็วจะช้า แล้วก็กดเปิดได้เลยนะครับ โอเค แล้วแอปก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้เราทำการหาเกมนะครับผมFC Mobile นะครับ แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็เปิดได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ก็ต้องใส่รหัสนะ แล้วแต่เครื่องของท่านผู้ชมว่าจะใส่หรือเปล่า โอเคครับ เท่านี้ก็สามารถกดเปิดสวิตช์ได้แล้ว นี่นะครับ ก็สามารถเข้าเกมได้แล้วนั่นเอง โอเคฮะ ก็ต้องรอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับผมสำหรับ ตัวเกมนะ โหลดข้อมูล ไม่นานนะครับเดี๋ยวมาสอนวิธีเล่นเลยนะครับผมก็แนะนำให้เล่นกิจกรรมนะครับ ไม่เอาไปเล่นออนไลน์นั่นเองนะ เพราะว่ามันมีสิทธิ์โดนแบนได้นะครับ ในตัวนี้นะ เสี่ยงนะครับผม แต่ก็ยังไม่มีข่าวมาว่ามันโดนนะ แต่ก็ต้องระวังไว้ก่อนนะ ผมก็ไม่รับรองนะว่าจะโดนหรือเปล่านะครับผมนะ ก็ Instant Full Time นะครับ ก็คือเกมจบไวนั่นเอง เมื่อเล่นกิจกรรมแบบว่าสมมุติว่าแต้มเรานำแล้วให้เรากดได้เลยนะครับ ตรงนี้ปุ๊บ แล้วเกมก็จะจบทันทีเลยนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Freeze Goalkeeper ก็ แช่แข็งผู้รักษาประตูนะครับ ถ้าเรา แบบว่าอยากยิงครึ่งสนามเราก็กดได้เลยนะครับ กดปุ๊บแล้วก็ยิงครึ่งสนาม แต่ขอให้มันเข้าก็พอนะครับ โกก็จะไม่รับนั่นเองนะ ประมาณนี้ ผมบอกว่าผมลืมบอกไปว่า Freeze Goalkeeper นะครับ ต้องเปิดเฉพาะตอนที่เราได้บอลเท่านั้นนะ แต่มันก็อาจจะใช้ยากนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าบอทโหดนะครับ มันยิงไกลนะ แล้วโกเราก็ยืนนิ่งได้ด้วยนะครับ โกเราก็ยืนนิ่งด้วยนะมีปัญหานิดเฉย เพราะว่าถ้าโกเรายืนนิ่ง ฝั่งเขายิงไกลมาเราก็โดนได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ข้อเสียของมันนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับแอปนะครับผม FIFA Mobile นะครับ หรือว่า FC Mobile นะครับ ก็เท่านี้ละกัน หรือว่าใครอยาก ดูวิธีเล่นนะครับ ก็กลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับผมทำไว้หลายคลิปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ ก็คลิปนี้มาสอนโหลดอย่างเดียวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
เป็นในใจได้ทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกสิ่งแต่เธอก็ อย่างเธอก็ให้ฉันรู้ออกจากเธอไม่ท้องฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยรักและ fuck you.